ไปไอ้ตาเดียวไป เร็วเข้าเร็วเข้าเกือบจะถึงแล้วอ้าโอ้ เออ ว้าวใครมันยิงมาวะ หมอครับ
โอ้โหไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกว่ามันจะดีขึ้นแต่ตอนที่ผู้ป่วยตื่นขึ้นมาโครงกระดูกของเขาก็หายไปแล้วหมอก็ไม่เคยได้ยินเสียงของเขาอีกเลย ยังไงซะนั่นเลยเหตุผลที่ฉันเสียใบอนุญาตน่ะ <laughs> อะคิบิดิสไม่ นั่นน้ำมันสกปรกนะโอ้ นกน่ะ <laughs> ตอนนี้มากสุดหัวใจของนายก็แค่ทนแรงดันไฟฟ้าไม่ได้ แต่ฉันคิดว่ามันน่าจะ
นั่นเสียงอะไรอ่ะ
เสียงแห่งความก้าวหน้ายังไงล่ะเพื่อนเอ๋ย perfect ฆ่าฉันไว้ก่อน ถึงไหนแล้วนะ ไปกันต่อเถอะ เอาหน่อย เอาหน่อย <laughs> โอ้ดูดีใช้ได้เลยนะ ดูดีมากเลยด้วย
แล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย
<laughs> ไม่หรอก ตราบใดที่นายยังอยู่นายพอจะช่วยแหวกซี่โครงให้หน่อยดีไหม ฉันจะ ไม่เข้า โอ้ไม่ร้องนะเจ้าหนู เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ งอกก็ผีดิ
แล้วเอาไงต่อ
ตอนนี้นั่นเหรอ <laughs> ไปหาผลการทดลองกันเถอะเพื่อน หมอครับ เย้ โอ้ yeah
นี่หมอนายคิดว่ามันจะได้ผลไหม
<laughs> ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยา ฮ่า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  ฮ่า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 กูยิงไม่เข้าโว้ย
ดูดีใช้ได้ ดูดีมาก เฮ้ยขอบคุณนะหมอ โอ้โหพวกนายต้องไม่เชื่อแน่ แม่งโคตรเจ็บอะ อากิมิดิส
Freedom!